สวัสดีครับเทคแคร์ครับช่วงดาราพาทำดีครั้งแรกในวันนี้นะครับขอเริ่มต้นที่น้องไข่มุกชุติมาดุรงเดชครับเธอนัดผมที่ธรรมสถานวัดพระราม9แห่งนี้เธอและคุณแม่จะพาผมมาทำความดีนั่นคือการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิครับ ทำไมไข่มุกเลือกที่จะมาที่วัดพระราม9ครับที่ธรรมสถานแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
อ๋อวัดพระรามเก้าเป็นวัดที่ไข่มุกรับใช้อยู่แล้วอะค่ะไข่มุกเป็นพิธีกรทางด้านเรื่องสนทนาธรรมอะค่ะ
อ๋อเหมือนทำงานให้ด้วย
ใช่ค่ะไข่มุกก็ถามคำถามที่คิดว่าวัยรุ่นช่วงนี้อาจจะอยากรู้อาจจะ
อืม
ถามแล้วได้ข้อคิดไปใช้กับตัวเอง
อืม ครับ
แบบ มุกเหมือนแบบตัวแทนของวัยรุ่นในการถามคำถามในทางโลกให้ธรรมะช่วยแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วสิ่งที่ได้จากธรรมะเนี่ยครับน้องไข่มุกเอาไปปรับใช้ในวงการบันเทิงยังไงบ้างกับหน้าที่การงานของเราที่เราทำอ้ยู่ปัจจุบัน
โอ มุกคิดว่า หน้าที่การงานของมุกเป็นอะไรที่ทดสอบธรรมะมากๆค่ะธรรมะเนี่ยค่ะช่วยในการทำให้มุกจะอยู่กับกระแสต่างๆได้อย่างไร อย่างที่มีความสุขมากที่สุดอะค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และในเรื่องของการปล่อยวาง
ครับ
เวลาที่มุกทุกข์เนี่ยมุกก็จะย้ำเตือนตัวเองเสมอว่าทุกอย่างเนี่ยมันดับไปแล้วนะ สิ่งที่เราทุกข์อยู่กับตอนนี้คือเราทำตัวเราเอง เราจะไม่ทุกข์กับมันเพราะว่ามันได้เกิดไปแล้ว แล้วมันก็ได้ดับไปแล้ว เราจะมาคิดอยู่ทำไม
วันนี้ต้องขอบคุณครอบครัวดุรงเดชมากเลยนะครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณไข่มุกครับ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้พาไปทำความดีหลายๆที่อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ